One, two, three.
BMW Group ประเทศไทย สานต่อเป้าหมายในการก้าวสู่อนาคตแห่งโลกยานยนต์ ด้วยทัพรถยนต์ใหม่จาก BMW และ Mini ในงาน Bangkok International Motor Show 2020 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 41 โดยภายในบูธจัดแสดง ลูกค้าสามารถแวะชมพื้นที่จัดแสดงได้อย่างปลอดภัย โดยมีที่ปรึกษาด้านการขายสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากเฟสชิลด์พร้อมให้บริการ มีห้องแสดงรถยนต์ส่วนตัว โดยไม่ต้องกังวลถึงความแออัดแต่อย่างใด อีกทั้งลูกค้ายังสามารถเลือกเข้าร่วมชมงานมอเตอร์โชว์ 2020 อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยจากที่บ้าน โดยสามารถเยี่ยมชมบูธผ่านแพลตฟอร์ม BMW Virtual Motor Show 2020 ครอบคลุมทุกพื้นที่ในบูธ โดยไฮไลท์จาก BMW และ Mini อาทิ ประสบการณ์มอเตอร์โชว์แบบเสมือนจริง ถ่ายทอดทุกแง่มุมจากบูธจริง ให้สัมผัสได้จากที่บ้านอย่างครบถ้วน BMW X3 xDrive 30e M Sport ใหม่ เสริมทัพยานยนต์ซีรีส์ X ให้หลากหลายกว่าเดิม เอาใจแฟนๆ มินิด้วยรถยนต์รุ่น Limited Edition มาพร้อมสีและการตกแต่งสุดพิเศษกับ Mini Rosewood Edition และ Mini Convertible Sidewalk Edition สัมผัสอีกขั้นของความเพลิดเพลินในการขับขี่ ด้วยความอุ่นใจจากผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถยนต์แบบสุด Exclusive นอกจากนี้ยังขอมอบข้อเสนอสุดพิเศษด้วยโปรแกรม BMW Freedom Choice กับครั้งแรกในการรับประกัน มูลค่ารถยนต์ BMW ของลูกค้าในอนาคตสูงถึง 60% พบกับบูธ BMW ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show 2020 ณ Impact Challenger เมืองทองธานี